เนื่องจากว่าอ้อยพันธุ์นี้ค่อนข้างที่สิแพงนะคะ พี่น้องค่ะ ค่อนข้างที่สิแพง ค่อนข้างที่ราคาสูง ก็ต้องดูแลจักหน่อยค่ะ ต้องเฮ็ดแล้วก็ต้องเรียนรู้ไปกับอ้อยพร้อมค่ะ เฮาสิมานั่งโทษแต่ว่าอ้อยเป็นจั่งซั้น อ้อยเป็นจั่งซี้บ่ได้ค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่เข้าใจอ้อย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้ค่ะพี่น้อง พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งอ้อยเบลลี่พุดด้านะคะ ซึ่งเฮาชำไว้ค่ะพี่น้อง บ่มค่ะ อย่าเรียกว่าชำเถอะ บ่มไว้ค่ะ บ่มไว้ ใส่ผ้าแล้วกะบ่มไว้ในห้องน้ำนะคะ พี่น้อง อันนี้เพิ่งย้ายออกมาใส่กะละมังนะคะ เพิ่งย้ายออกมาใส่กะละมังค่ะพี่น้อง บ่มมาอยู่นี่ประมาณ 5 คืนแล้วค่ะพี่น้อง 5 คืนแล้ว พี่น้องสังเกตเห็นอีหยังบ่ สังเกตเห็นว่า อ้อยท่อนปลายสุดค่ะพี่น้อง อ้อยท่อนปลายสุด แตกใบแล้วนะคะ แล้วก็ยาวกว่าหมู่นะคะพี่น้อง ต้นสูงกว่าหมู่นะคะ กะสิได้ฤกษ์ได้ยามเอาไปลงดินแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ที่จริงกะถ้าพี่น้องบ่มอ้อยที่เป็นท่อนพันธุ์นะคะ พี่น้องอย่าให้มันยาวปานนี้เด้อ เพราะว่าถ้ามันหลายท่อนนะคะ มันสิเฮ็ดให้ เนี่ยค่ะพี่น้อง หน่ออ้อยของพี่น้องเนี่ยหัก ก็คือแค่บ่มให้ตามันเต่ง ให้รากมันเดินแค่นั้นพี่น้องก็เอาไปชำหรือเอาไปปลูกได้เลยนะคะ แต่ถ้าพี่น้องบ่มแบบที่ทางไร่เฮ็ดนี่คือต้อง อ้อยต้องมีบ่หลาย แล้วก็อย่าให้อ้อยมันทับกันนะคะ คือวางไว้ไผวางไว้มันแบบเนี้ยค่ะ ก็จะบ่มได้คือกันนะคะ อันนี้ประมาณ 5 คืนแล้วค่ะพี่น้อง ก็สังเกตเห็นได้ว่า อ้อยมีอยู่สามสี่นะคะ ประมาณเจ็ดตานะคะ พี่น้องสังเกตได้ว่าอ้อยมีประมาณเจ็ดตา ท่อนนี้นะคะ ท่อนนี้มีอยู่สี่ข้อตา พี่น้องสังเกตบอกว่าสิขึ้นมาสามต้น อีกหนึ่งข้อตานี่บ่แม่นว่าตาเสียเด้ แต่ว่าเป็นตาที่ไม่สมบูรณ์ค่ะพี่น้องเนี่ย ตาน้อย ตาบ่สมบูรณ์นะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ตามันเล็กมากเลยนะคะเนี่ยพี่น้อง ตาบ่สมบูรณ์ค่ะ เนี่ยค่ะ อ้อยนะคะ มันจะเป็นประมาณนี้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าได้ 80 เปอร์เซ็นต์นะคะพี่น้อง อีก 20 เปอร์เซ็นต์ก็บ่ค่อยนั่นปานใด นี่คือกันนะ นี่คือกันค่ะพี่น้อง นี่ ขึ้นมาแล้วสองต้น รากเดินดีนะคะ ตานี่ก็รากเดินนะคะ รากเดินเหมือนกัน บ่ได้เน่านะคะพี่น้อง แต่ว่า เหมือนลักษณะเหมือนตาบ่สมบูรณ์นะคะ เนี่ย บ่ได้เน่าค่ะ ยังอันนั้นอยู่นะคะ เดี๋ยวจับให้เบิ่ง นี่ โผล่ออกมาได้อย่างเงี้ย ไม่ได้เน่านะคะพี่น้อง แต่ว่า ยังเขียวอยู่ค่ะ ทางในยังเขียว นี่ นี่ค่ะ จากที่เฮาเบิ่งด้วยตาเปล่าตอนที่อ้อยมาฮอดแรกๆ อะค่ะ ตาสมบูรณ์ทุกตานะคะพี่น้อง แต่พอเวลาบ่มอะค่ะ ตาอ้อยอะจะขึ้นในลักษณะนี้ เนี่ยค่ะ ตอนมาแรกๆ ก็สมบูรณ์เบิด แต่พอบ่มแล้วก็สิปรากฏอาการออกมานะคะ ว่าตาใดแข็งแรง ตาใดบ่แข็งแรงค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ นี่ได้มาสองใบ สามใบแล้วนะคะพี่น้องเนี่ย นี่ค่ะ ท่อนปลายนะคะ ท่อนปลายสุด ปลายสุดจะต้นใหญ่กว่าหมู่เลยนะคะพี่น้องค่ะ แต่ว่ารากยังบ่เดินนะคะ เราต้องเอาไปปลูกแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิหักนะคะ เดี๋ยวตาสิหัก เดี๋ยวต้นสิหักค่ะ ตอนนี้ตั้งใจอะค่ะพี่น้อง ตั้งใจว่าสิปลูกใส่กระถาง ใส่วงบ่อซีเมนต์ค่ะ เพราะว่าสิได้ดูแลง่ายๆ เนื่องจากว่าอ้อยพันธุ์นี้ค่อนข้างที่สิแพงนะคะพี่น้องค่ะ ค่อนข้างที่สิแพง ค่อนข้างที่ราคาสูง ก็ต้องดูแลจักหน่อยค่ะ ย้านเจ้าของปลูกบ่รอดคือกันเด้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าก็บ่ทันได้เคยปลูกจักเทื่อค่ะ อ้อยพันธุ์เนี่ยค่ะ ต้องเฮ็ดแล้วก็ต้องเรียนรู้ไปกับอ้อยพร้อมค่ะ เฮาสิมานั่งโทษแต่ว่าอ้อยเป็นจั่งซั้น อ้อยเป็นจั่งซี้บ่ได้ค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่เข้าใจอ้อยแต่ละสายพันธุ์นะคะ มันสิเฮ็ดให้เฮาแบบว่าเกิดปัญหาคือกันนะคะ น้ำ ดิน อากาศ อุณหภูมินะคะพี่น้อง เกี่ยวเบิดนะคะ อาหารนะคะ ถ้าดินแข็งเกินไปพี่น้องก็ต้องพรวนดินนะคะพี่น้อง ถ้าอาหารบ่มีพี่น้องก็ต้องให้อาหารนะคะพี่น้อง ให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยคอก ให้ขี้วัว ให้เคมีอิหยังพี่น้องก็ว่าไปค่ะ ตามที่ถนัด ตามที่อยากให้นะคะ ย้านหน่อหักค่ะพี่น้อง เพราะว่าได้หลายคืนแล้ว นี่ก็เอามาใส่ชาม มาใส่กะละมังไว้ สิเอาไปปลูกมื้ออื่นค่ะ ถ้ามื้ออื่นบ่ได้ปลูกนี่ อันนี้ก็สิยาวไปอีกค่ะพี่น้อง นะคะ แต่รากก็บ่เดินนะคะ แต่หน่อขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวสิเอาไปลงดินค่ะ สิได้รู้กันว่าสิเป็นจั่งใดค่ะ พี่น้องฝากติดตามเรื่อยๆ ค่ะ สำหรับอ้อยเบลลี่พุดด้านะคะ อ้อยด่างฮาวายค่ะ พี่น้องคะ เป็นอ้อย เชื้อสายต่างประเทศเด้อค่ะนี่ บ่แม่นอ้อยบ้านเฮาเด้อพี่น้องค่ะ เป็นลายๆ เป็นม่วงๆ ค่ะ สีสวยค่ะ นิยมปลูกประดับนะคะพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ